รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อนเดี๋ยวผมมีอะไรจะคุยด้วยว่ะเพื่อน
ได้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 
เพื่อนผมไม่ค่อยชอบหน้าเพื่อนในห้องเราเท่าไหร่วะคนเนี้ย
ผมก็รู้สึกไม่ชอบเหมือนกัน
คนเนี้ยเพื่อนคนที่ชื่ออธิชาติเนี่ย เดี๋ยวเรา สร้างเฟซปลอมขึ้นมาปั่นสร้างกระแสสร้างข่าวปลอมปั่นคนนี้ดีไหม
ได้เพื่อนผมจัดให้
โพสต์ใส่ร้ายคนนี้เลยได้ไหมเพื่อน
จัดไปเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนสร้างเฟซปลอมเลยนะเพื่อน
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเราจัดการให้
คนนี้นะเพื่อน
ได้ได้ได้ เรียบร้อยเพื่อน
โอเคเพื่อน
เรียบร้อย
มา
เอ๊ะพี่ใช่คนในรูปใช่ไหมเนี่ย พี่คะพี่คะใช่พี่ไหมคะมีคนโพสต์ใส่ร้ายพี่ปะนะคะเนี่ย
อ่ะใช่ครับเอ้า โพสต์ตอนไหนครับเนี่ย
2 นาทีที่แล้วเลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยว พี่แคปแล้วพี่จะไปแจ้งความนะครับ
โอเคค่ะ
เอ้า โดนตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวแคป ไว้เป็นหลักฐานไว้แจ้งความลงบันทึกประจำวันดีกว่า สวัสดีครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ
ผมจะมาแจ้งความมีคนใส่ร้ายป้ายสีผมครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมมีหลักฐาน
ไหน ผมดูหน่อยครับ
ให้ดูครับ
ครับ เขาชื่ออะไรครับ
ชื่อนพวิทย์กับสิทธิพงศ์ครับ
โอเคนพวิทย์นะครับ
ครับ
นพวิทย์กับใครนะครับ
สิทธิพงศ์ครับ
สิทธิพงศ์ โอเค ครับโอเค
นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ คุณจะทำอย่างที่เขากล่าวหามานะครับ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ถูกนะ การใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะครับโดยใช้เทคโนโลยีเช่นการโพสต์ความเท็จนะครับทำให้ผู้อื่นเสียหายถือเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับหนึ่งเลยหมิ่นประมาทโดยใช้การโฆษณาตามมาตรา328นะครับ หากใส่ร้ายทำให้บุคคลอื่นเสียชื่อเสียงหรือถูกหมิ่นประมาทนะครับ อาจมีโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีและปรับไม่เกิน100,000นะครับ ข้อหานะครับ สองนะครับความผิด ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ตามมาตรา 14 นะครับ หากนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับทำให้ผู้อื่นเสียหายอาจมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับ 100,000 บาทนะครับ โอเค รู้นะ
ครับ
โอเคงั้นก็เข้ามาเสียค่าเสียหายครับ
ครับ
ครับผม โอเค
ครับ
ใส่ร้ายป้ายสีบุคคลอื่นโดยใช้เทคโนโลยีความผิดทางกฎหมาย มาตรา 328 ถ้าผู้หมิ่นประมาทโดยการโฆษณา เช่น โพสต์บนโซเชียลมีเดีย โทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 14 ถ้าบุคคลนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และทำให้ผู้อื่นเสียหายอาจถูกจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
คลิปนี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะลงมือทำอะไรให้คิดดีๆก่อนทำ ไม่นั้นความประมาทที่เราทำจะเกิดข้อผิดพลาดได้